ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำการนะครับ ในคลิปนี้จะมาทำการฟื้นฟูต้นอะโวคาโดนะครับ ที่ กิ่ง แห้งแล้วก็ใบร่วงหมดเลยนะครับ คือต้นเขายังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ฟื้นฟูเขานะครับ พอดีมีหนึ่งคอมเมนต์เขาถามว่าถ้าใบร่วงหมดแล้วโอกาสที่ต้นอะโวคาโดจะกลับมาเหมือนเดิมไหม มีไหมก็คือมีนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ทำการรดน้ำนะครับ ผมเอาน้ำมานี่ครับ2ถังถังละ100 ลิตรนะครับ ผมก็จะลดไปเลยนะครับ100 ลิตรนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก่อนนะครับ คือหน้าดินมันแห้งนะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับ มันอากาศมันเริ่มแห้งเริ่มแล้งนะครับ แล้วการให้น้ำผมไม่ได้ให้ต่อเนื่องด้วยนะครับ คือเป็นอยู่แค่ต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นไม่มีปัญหานี่ครับอย่างต้นตรงข้ามนี่ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการรดน้ำแล้วก็ ส่วนกิ่งที่แห้งนะครับ กิ่งที่แห้งก็ตัดออกนะครับ มันจะมียอดที่แห้งๆตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัดออกให้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอเนี่ยมันจะมีกิ่งที่เขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมแตกใบแตกอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับผม ครับมาอัปเดตต่อนะครับ หลังจากที่ผมรดน้ำไปได้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ตอนนี้เริ่มมียอด ออกมาใหม่แล้วนะครับ ยอดก็เริ่ม แทงขึ้นมาใหม่นะครับ ยอดของต้นอะโวคาโดนะครับ เพื่อที่จะแตกเป็นใบขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นการฟื้นฟูนะครับต้นนี้มันนี่ครับ กิ่งที่นี่ก็คือแห้งไปแล้วนะครับ ก็ฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยด้วยนะครับ ผมเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกนะครับ ครับ หลังจากผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้1 เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ ฟื้นฟูต้นอะโวคาโดที่ขาดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ คือรดน้ำก็เกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวันมารดน้ำทุกวัน ส่วนกิ่งที่แห้งนะครับ อย่างนี้นะครับ กิ่งแห้งแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ครับพวกนี้กิ่งที่คือไม่มีประโยชน์แล้ว เดี๋ยวตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็เหลือไว้แค่ กิ่งกับยอดที่มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัดได้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรานะครับ ก็ ต้นนี้นะครับ ใช้เวลา1 เดือนนะครับ ในการฟื้นฟูรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ คือ ก่อนหน้านี้มันขาดน้ำนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือมีฝนตกมาพักหนึ่ง ประมาณสักกลางเดือนมีนานะครับ ประมาณต้นเดือนมีนานะครับ มีฝนตกมาประมาณวันสองวันนะครับ ตกมา ก็เยอะอยู่นะครับ ก็พอได้ชุ่มอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีโชคดีไปนิดนึง ต้นอะโวคาโดก็เลยแตกใบขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนแรกก็เกือบไม่รอดนะครับ ใบร่วงหมดเลยแล้วก็กิ่งแห้งนะครับ ก็เป็น ตอนท้ายที่ผมจะ อันนี้นะครับ อัปเดตก็คือจะจบคลิปแค่นี้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำในคอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ